ตอนนั้นหลวงพ่อนี่ออกมาจากถ้ำใหม่ๆไอ้พวกกายทิพย์นี่มันมานิมนต์หลวงพ่อนี่ให้ไปเอาให้เอาไปเอาเงินบ้านมัน อย่างท่านนี่ไปบำเพ็ญอยู่ในถ้ำ เขาเรียกถ้ำพระโพธิสัตว์ ไปเจอสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยในแดนทิพย์ทั้งนี้ก็ไปเปิด พอไปเปิดขึ้นมา มันได้น้อยเพราะว่ามันสามเล่มเกวียนทองคำสามเล่มเกวียนนี่ เล่มเกวียนของทางนี้มันสร้างได้เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่เล่มเกวียนอันที่สองนี่มันสร้างได้สามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเก้าเปอร์เซ็นต์นี่ตอนนี้ยังถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะใช่ทองคำมันจะต้องใช่สมบัติมหาจักรพรรดิ แต่สมบัติมหาจักรพรรดินี่ได้มายังไงก็คือ เขาเรียกพวกกายทิพย์เนี่ยเขาจะนำลำเลียงมาให้ มันจะมีคำพังเพยเอาไว้อะไว้ว่าพระปลองส่องพระเรียนมีทองอยู่สามเล่มเกวียน ใครค้นพบขอทานนำเน เขาจะมีเรื่องเล่า แต่พอเราไปบำเพ็ญปั๊บที่นี่อยู่ๆประตูมิติมันเปิด พอมันเปิดขึ้นมาเราก็เลยเขาว่า เรานี่เป็นผู้เปิดประตูมิติ เขาสามารถให้เอาสมบัติมหาจักรพรรดิออกมาได้ แต่ที่สมบัติมหาจักรพรรดินี่ก็จะถูกนำมาลำเลียงมามาเป็นค่าแรงค่าจ้างอยู่ในนี้ แต่สามเล่มเกวียนนี่ก็คือสามรุ่น รุ่นของทางนี้รุ่นที่สองกับรุ่นที่สาม แต่มันก็เป็นแค่เรื่องเล่าหรอก แต่ว่าเวลาประตูมิติมันเปิดมันเปิดจริงๆนะ มันเปิดสามารถมองทะลุภูเขาได้อะ แต่ว่า พอไปไปมามาก็ พอไปไปมามาก็กลายมาเป็นว่า สมบัติเหล่านั้นกับสถานเหล่านั้นเนี่ยก็จะนำมาจินตนาการไอ้ที่จินตนาการเขาเห็นนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ มันเป็นการจินตนาการของทวยเทพเทวดาและของงบประมาณของเขา แต่ถามว่าณปัจจุบันนี้มันขลังไหมก็ขลังอยู่ แต่ว่า มันมีอยู่วันหนึ่ง คำว่าสมบัติทิพย์เนี่ยบางทีเราไม่ถึงเขาก็มี มันมีพวกกายทิพย์มันนิมนต์มันนิมนต์ทั้งนี้ไปในในในเมืองทิพย์ พอไปเสร็จปั๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดสถานที่ต้อนรับเอาไว้ให้ พอไปปั๊บมันมีแคร่นะมันมีแคร่มันมีเสื่อมันมีหมอนเพราะมันโท่มนะ แต่เราไม่รู้ว่าใครไปปูให้เราหรอกเราก็เข้าไป พอเข้าไปขึ้นมา เขาก็บอกว่าเช้านี้เนี่ย ไอ้เขาเรียกว่าเทวดาเข้ามาบอกว่าเช้านี้ให้ไปบิณฑบาตบ้างบ้านหลังนั้นนะ เดี๋ยวเขาจะใส่บาตร พอแต่เราไปขึ้นมาปั๊บเชื่อไหมว่ามันเป็นเรื่องแปลก โยมคนนั้นไม่เคยใส่บาตรนะแต่แต่เขาหุงข้าวเอาไว้อย่างมากเลยนะแล้วก็เอาแกงให้แล้วก็แล้วก็ ของหวานให้ อย่างละถุงละถุงขนาดนี้ เขาบอกว่าแม่ของเขานี่มาเข้าความฝันว่าจะมีพระเนี่ยมาบิณฑบาตให้ทำอาหารให้เขาด้วย ไอ้เราก็เลยไปไปบิณฑบาตแล้วก็ไปตามไอ้เตี้ยที่บ้านมันมันมันนิมนต์เราแหละแล้วก็ไปนะ พอไปขึ้นมาอ้าว ผลสุดท้ายเราไปอยู่แค่คืนเดียว พอเราไปอยู่แค่คืนเดียวเขาก็เริ่มเอาบาตรเราไปตั้งแล้วเขาก็มีพวกไก่ทิพย์เขาก็เอาบาตรเอาเงินมาใส่บาตร เขาให้เราอยู่เนี่ยประมาณเจ็ดวัน แต่พอเราอยู่ได้ประมาณหนึ่งคืนเดียวแค่นั้นแหละ โอ้โหใจจะพูดจะขาดเลย มันร้อน มันไม่ได้รับไม่ได้นอนเพราะพวกไก่ทิพย์มันเยอะซะเหลือเกิน มันก็มานั่งพูดนั่งคุยอ่ะ บางทีก็มาสงน้ำให้เราบางทีก็มานวดแข้งนวดขาให้เรา เอาไอ้ไก่ทิพย์มันหลายร้อยคนเนี่ยเหนื่อย มันมาถามนั่นถามนี่ถามจนรำคาญเนี่ยถามจนไม่มีเวลาขนาดเวลาเรานอนพักนี่มันก็ยังปลุกให้เรามาให้ให้เราไปนั่งคุยกับมันเลย โอ้ยเหนื่อย ปรากฏขึ้นมาว่าพอตอนเราคนนี้ออกมาแหละโอ้ยไม่รอดไม่ไหวเราเพิ่งร้อนร้อนเหนื่อยเหนื่อย เขาก็เลยบอกว่าท่านแดง ทำไมท่านถึงมีท่านทำไมท่านถึงอยู่ไม่ครบเจ็ดวันตามคำนิมนต์ของเขา เพราะว่า เจ็ดวันนี่มันจะมีมันจะมีแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนี่ยจะนำปัจจัยเงินทองมาถวายมาทักษิณาทาน แต่ทำไมท่านอยู่ไม่ครบท่านเอาไปแค่บาทเดียว คือธรรมดามันจะต้องได้เจ็ดบาท เจ็ดบาทนี่เงินทองนี่มันมันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกเลยนะท่านนะ โอ้ยทำไมมึงมาบอกกูตอนนี้ไอ้ขีดข้อกูจะกลับไปอีกก็ไม่ได้แล้วอ่ะมัน มันมันมันผิดฮวงจุ้ยเขา เราก็เลยเราก็เลยพอมาเสร็จปั๊บเขาก็เลยตามมาส่งอยู่มาส่งเขาก็บอกว่า มันเป็นการเสี่ยงทายว่าท่านนั้นจะถึงลาภสักการะอันยิ่งใหญ่ในจากพวกกายทิพย์ ผลสุดท้าย เราได้เงินทองมานิดเดียวเอง แต่ในจำนวนนิดเดียวนี้นี่คือเราสามารถสร้างแหล่งท่องเที่ยวระดับประเทศได้นะ เออ ได้เยอะเลยแหละ แต่ปรากฏขึ้นมาว่าที่เราก็เลยบอกลูกหลานแหละ บอกว่าเฮ้ย เวลาพวกเองปฏิบัติเนี่ย พอแต่จบหลักสูตรของเขาแล้ว ถ้าตัวเทพเทวดาเขาจะนิมนต์เองเข้าเมืองทิพย์ ไปรับทานไปรับทักษิณาทานเนี่ย ถ้าเขากำหนดสิบห้าวันเองก็ไปเด้อก็อยู่ให้ทนเลย เองอย่าหนีนะโว้ย อย่างหลวงปู่เนี่ย ไปแค่คืนเดียวแค่นั้นยังไม่ครบวันเลยนะ ไปตอนเย็น ตอนเช้าสามโมงนี้ออกมาแล้ว พอแต่ฉันข้าวเสร็จนี้ออกมาแล้ว อยู่ไม่ได้ โอ้ยพวกกายทิพย์เนี่ยมันมันมันมากจริงๆมันบางทีมันก็มาปลุกขวัญให้เราบ้างบางทีมันก็มาอาบน้ำมานวดแข้งนวดขาให้บ้าง บางทีมันก็เอาไอ้พวกน้ำมันหอมของมันมาทาเท้าให้เราบ้าง โอ้มันก็มันไรอย่างแต่ผลสุดท้าย อยู่ไม่ครบน่าจะอยู่ได้แค่แค่หกโมงเย็นเนี่ย หกโมงเย็นก็หกโมงเช้าแค่นั้นแหละออกเลย ไอ้พวกกายทิพย์ก็เสียอกเสียใจว่าทำไมถึงอยู่ไม่ครบเจ็ดราตรี เพราะเจ็ดราตรีนี่เขาจะเวียนกันไปแต่ละภพแต่ละภูมิอ่ะมันมากอ่ะ คิดมาแล้วก็เสียเสียความรู้สึกคือกันว่าข้าไม่น่าข้าไม่น่าใจซอเลยวะ ข้าน่าจะหาลูกศิษย์ไปสักคนไปนั่งเป็นเพื่อนหน่อย แม่ไอ้ห่า เลยเสียเลย ฉะนั้นเนี่ยวัดเวลาสร้างขึ้นมาเนี่ยทุนมันก็เลยขาดกระท่อนกระแท่นเลยไอ้ห่าพวกกายทิพย์เวลาเอาทุนมาส่งเนี่ยก็ส่งน้อยซะแล้วเกิด มันส่งน้อยนะมันส่งแบบไม่ไม่ ไม่ไม่โตนะ แต่ที่มันโตจริงๆมันโตเพราะมันเป็นมันมีธาตุมารับใช้เอง ฉะนั้นเนี่ย เวลาใครที่บำเพ็ญเนี่ยมันถึงจุดหนึ่งขึ้นมาปั๊บเนี่ย พวกกายทิพย์เขาจะนิมนต์ให้ไปรับทักษิณาทาน จากเมืองทิพย์เนี่ยเขาจะกำหนดมาเนี่ย ให้อยู่ตามนั่นเถอะ ไม่พลาดหรอก ยังไงก็ไม่พลาด แต่อย่างเขาหลวงพ่อเองนะโอ้ยแค่คืนเดียวก็พอแล้ว ที่คราวนี้ซวยเลยไปไม่รอดเลย นี่คือความรู้สึกจริงๆนะ ที่เราไปเจอมา อย่างอื่นในปฏิบัติได้หมดเองแต่ว่าปฏิบัติไม่ได้ก็คือ พอแต่เราไปอยู่ในโลกของเทวดาจริงๆนะโอ้โหมันโหด มันเหมือนกับว่าเอาเราเขาเอาเราไปนั่งอยู่ในนั่นนะ ในสนามหลวง มันไม่รู้คนมันมาจากเหนือจากใต้ไหนไม่รู้ มาหาเรามานั่งคุยเลย คนนั้นก็มีน้ำปานะมาฝากคนนี้ก็มี น้ำสมุนไพรมาให้โอ้ยกินตลอดเลย ผลสุดท้ายเรามาแพ้ มาแพ้ก็คือ มันจะมีบางบดมีแดนทิพย์มีคนทันมีพญานาค มีไอ้พวกกินรี มีไอ้พวกครุฑมีอะไรต่างๆนี่แหละมันจะมาหลายคน มันจะมาหลายเมืองเนี่ย เพื่อจะเอาปัจจัยเงินทองมาถวาย เพื่อจะเอามาเป็นทุนในการสร้างแต่เราได้แค่เมืองเดียว <laughs> ไอ้หมู่บ้านเดียวไอ้หาเอ้ยวันนี้มาบอกเราตอนนี้ ถ้าถ้ามันบอกแล้วนี่ ถ้ามันบอกเราละเอียดนี่เราก็จะแข็งข้อสักหน่อยหนึ่ง เขาก็บอกแต่เพียงว่า พวกกายทิพย์นิมนต์ท่านไปเขาอยากจะเห็น เขาอยากจะทำบุญด้วยจากเจ็ดวัน ไอ้เจ็ดวันนี่มันไม่ได้บอกเรานะว่าเมืองครุฑมันก็จะทำไอ้กินรีก็จะทำไอ้พวกบางมดนาคมันน่าจะทำที่ไหนได้มันไม่บอก มันบอกว่าแต่แค่เมืองบางมด แต่เมืองสฟ้าเมืองสวรรค์ยังไม่มา เราจะไปอีกไม่ได้นะเพราะถือว่าเลิกเขาเสียแล้วเลิกพร้อมเสียไม่ได้ เขาว่าเราตบะไม่ดี มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้หลวงพ่อมานั่งคิดขึ้นมานี่บอกพวกลูกหลานนะบอกว่าเฮ้ย ถ้าบำเพ็ญถึงแล้วเนี่ย ถ้าพวกกายทิพย์เขานิมนต์ให้ไปรับสังรับทาน เขาไม่เรียกสังฆทาน เขาเรียกรับทาน เขาจะเขาจะทำการถวายทานขั้นยิ่งใหญ่ เป็นเวลาเจ็ดวันบางทีเป็นเวลาสิบห้าวัน แล้วก็ให้ทนเนอมีอะไรเกิดขึ้นก็ให้ทนแต่มันไม่มีอะไรหรอกมันก็มีแต่พวกกายทิพย์เขามานั่งพูดคุยเลยทั้งวันทั้งคืนกัน
โอ้เป็นคนที่
ก็กลางวันก็เป็นคนด้วยกันเนี่ยแต่เพียงแต่แค่ว่า มันก็เป็นคนเดินสวนกันไปกันมาเนี่ยแหละ ก็คือคนนี่แต่ว่าเราจะต้องไปอยู่ในแดนของเขาในเมืองทิพย์ของเขาเลย อย่างสถานที่ตรงนี้มันเป็นเมืองมันเป็นป่าอย่างเงี้ยอย่างสถานที่ตรงนี้มันคืออย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ว ถ้ามันอยู่ในมิติหนึ่งมันไม่ใช่ ทุกอย่างมันจะปิดปิด มีพรมไปเลย หูพรมไปเลยนั่นเลย เขาอุปมามันเหมือนกับไอ้คำรอคำว่าวิหารทานนะ ยังมีพระอรหันต์บางรูปบางท่านเนี่ย ท่านสมถะอย่างเงี้ย บางทีท่านบอกถ้าบางทีมันมีภาพเด้ ท่านนั่งอยู่ในวิหารทาน พระภิกษุรูปนั้นเนี่ยท่านเจริญวิหารทาน ท่านท่านนั่งอยู่ในวิหารทาน แต่คำว่าวิหารทานนี้มันไม่ใช่ธรรมะ มันบรรยายกันไม่ได้มันต้องไปเห็นของจริง วิหารทานนี้เนี่ยคือเป็นที่ที่ จิตเข้าไปเสวยวิมานชนิดหนึ่ง ทีนี้วิมานอันนี้เนี่ยมันจะถูกเนรมิตด้วยอำนาจของศีลสมาธิปัญญาด้วยอำนาจของฌานสมาบัติไปเนรมิตขึ้นมา แล้วต่อจากนั้นเวลาเรานั่งอย่างนี้ขึ้นมามันจะมีไอ้พวกปราสาทแก้วเนี่ยมันจะมาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เรานั่ง มันจะมีโต๊ะมีตั่งมีมีผ้ากำพงกำพลปูเอาไว้ แดดร้อนขนาดไหนมันก็แต่เย็นเพราะมันจะในมิตินั้นมันจะกรองเอาไว้ด้วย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 สภาวะ ของทิพย์ชนิดหนึ่ง
ที่หลวงพ่อรับรู้ได้ด้วยจิตหรือว่าเห็นด้วย
มันมันเห็นเห็นเห็นด้วยตา อย่างเวลาอย่างสมมติว่าอย่างเวลาอาหารนี่เนี่ยอย่างเวลาอาหารนี่ อย่างเขาเอาอาหารไอ้ อย่างสมมติว่าอย่างโยมในโลกมนุษย์เนี่ยเอาอาหารเอาเอาผักเอาน้ำพริกอ่ะ เอาปลาทูน้อยๆเนี่ยมาให้เราฉันอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วพวกกายทิพย์น่ะเขาจะซ่อนมาในนั้นแหละ ซ่อนมามันจะเป็นฝอยทอง มันจะเป็นอาหารเลิศหรูเลยนะ ทีนี้เวลาเราฉันปั๊บเนี่ยมันไม่ได้ฉันแค่ปลาทูแค่พริกกันไหนอ่ะมันฉันอาหารในแดนทิพย์เขาด้วยเราก็เลยยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ทีนี้ บางคนเขาก็ไปบอกว่าครูบาอาจารย์ตรงนี้สมถะนะท่านนั่งฉันแบบสมถะได้ แต่จริงๆมันไม่ใช่ ให้เราไปเห็นวิหารทานของจริงๆแล้วมันมีภาคทิพย์ซึ่งมันละเอียดและมันซ่อนอยู่ในไอ้ปลาทูตัวน้อยๆอ่ะ อาหารของเขามันเยอะ มันซ่อนอยู่ ทำไมพระองค์นั้นนี่ท่านถึงมานั่งตากแดดได้นั่งตากฝนได้ แบบท่านไม่หนาวมันจะไปหนาวได้ยังไงก็มันนั่งอยู่ในวิหารทานซึ่งมันปกมันปกป้องไปด้วยมันปกปกป้องไปด้วยอำนาจของฌานสมาบัติ ของธรรมชนิดหนึ่งซึ่งคนมันเข้าถึงคำว่า ว่างเปล่าจากตัวตนแล้วมันจะนั่งอยู่ในวิหารทาน ที่มันก็จะมีใครมันก็มีแต่พวกกายทิพย์เดี๋ยวมาปฏิบัติเรามาปฏิบัติมานั่งอาสนะเขาสวย สวยเหมือนกับพระอินทร์นั่นแหละ วิมานของเขานี่มันใหญ่สวยงามเนี่ย ปูตรงไหนมันก็จะปูแต่ผ้าสีแดงไปหมดเลยไอ้อย่างนี้มันก็ปูเลยนี่นี่ปูไปเลยนี่ คือเขาบอกไว้ว่าเรามองอย่างนี้มันเรามองอย่างนี้มันก็คือเป็นเป็นสถานที่ตรงนี้แต่มันแต่ในฉากหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องมันจะเป็นมิติที่สวยงามมากเขาเรียกว่ามันซ่อนเอาไว้ ทีนี้เวลาเราไปถามท่านอาจารย์มันเนี่ยท่านอาจารย์อยู่วัดอย่างนี้นี่ว่าใช่อยู่อย่างนี้แหละ ท่านอาจารย์อยู่ได้ยังไงโอ้อยู่ได้อยู่โยมมันสบายอยู่ แต่ความสบายของของพระเนี่ยเขาไม่ได้เล่าว่าเขานั่งอยู่ในวิหารทาน มันเป็นวิหารแต่มันเป็นมหาทานแห่งบุญกุศลที่มันจะสร้างสมมติขึ้นมา